สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำบัวลอยอะโวคาโดนมสดอร่อยมากๆเลยนะคะ มาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมต่างๆแบ่งออกเป็น2ส่วนมีดังนี้ค่ะส่วนของแป้งบัวลอยนะคะ ก็จะมีอะโวคาโด แป้งข้าวเหนียวเกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็สำหรับส่วนของนมสดค่ะก็จะมีผงวานิลาน้ำตาลทรายเกลือป่นน้ำเปล่า แล้วก็นมสดรสจืดนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างจะเขียนไว้ใต้วิดีโอค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็จะนำอะโวคาโดมาบดให้ละเอียดก่อนนะคะ สำหรับส่วนที่ช้ำหรือว่าส่วนที่เป็นดำๆสีคล้ำๆเราก็คัดออกค่ะ แบบนี้นะคะเราก็เอาออกไปเลยค่ะ ขูดออกให้หมดเลยนะคะส่วนที่เป็นเขียวๆนี่วิตามินเยอะมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาบดให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นก็มาเตรียมร่อนแป้งค่ะ แล้วก็คลุกแป้งกับอะโวคาโดให้เข้ากันนะคะ เนี่ยค่ะอะโวคาโดเขามีน้ำเยอะไปหน่อยเราก็สามารถเพิ่มแป้งได้ค่ะ ตามด้วยน้ำตาล แล้วก็เกลือป่นค่ะเพื่อเพิ่มรสชาติให้อร่อยๆนะคะ แล้วก็นวดสักพักหนึ่งนะคะประมาณ5นาทีค่ะ แป้งแล้วก็อะโวคาโดเขาจะเข้ากันได้ดีเวลาไปต้มเขาจะได้ไม่เปื่อยยุ่ยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเช็คแป้งดูนะคะว่าเขาปั้นได้ไหมแล้วก็แฉะเกินไปไหมนะคะ แป้งได้ที่แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ นำแรปมาปิดนะคะเพื่อแป้งจะได้ไม่แห้งเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปค่ะ จากนั้นก็นำน้ำตาลทรายน้ำเปล่า แล้วก็เกลือป่นค่ะตามด้วยผงแต่งกลิ่นวานิลานะคะ สำหรับผงแต่งกลิ่นวานิลานี่ก็จะช่วยดับกลิ่นของอะโวคาโดค่ะบางทีอะโวคาโดเขาอาจจะมีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟด้วยไฟอ่อนๆค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเขาจะเดือดนะคะพอเขาเดือดก็ปิดไฟค่ะ พักไว้ให้เขาเย็นนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมปั้นแป้งกันค่ะ อย่าลืมทาแป้งนวลที่ถาดรองด้วยนะคะ แป้งนวลก็คือแป้งข้าวเหนียวที่เรามาทำบัวลอยเนี่ยแหละค่ะ ตัวบัวลอยจะได้ไม่ติดถาดนะคะ จากนั้นก็จะมาปั้นแป้งเป็นรูปทรงกลมไว้ก่อนค่ะ ปั้นให้หมดเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ น้ำเชื่อมที่เราเชื่อมไว้ก็เย็นสนิทแล้วค่ะ ก็จะเติมนมสดลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะจากนั้นก็เทใส่แก้วนะคะ เราจะเตรียมเข้าไปแช่ในตู้เย็นค่ะ เวลาทานจะได้อร่อยๆสดชื่นนะคะ ก่อนที่จะปั้นแป้งเราก็จะมาเตรียมขวดค่ะ ขวดไซส์เล็กนะคะ แล้วก็แป้งนวล นำปากขวดไปจุ่มที่แป้งก่อนนะคะ เพื่อตัวบัวลอยจะได้ไม่ติดขวดเวลาเราปั้นแป้งค่ะ จากนั้นก็นำแป้งขึ้นมาคลึงเบาๆค่ะ ใช้อุ้งมือกดเบาๆด้วยนะคะ ให้พอดีกับปากขวดค่ะ จากนั้นก็กดขวดลงไปไม่ต้องหนักนะคะ เบาๆค่ะ เท่านี้เราก็จะได้บัวลอยรูปเห็ดน่ารักน่ารักแล้วก็น่าทานด้วยนะคะ ทำกับเด็กๆรับรองเด็กๆสนุกแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ใช้อุ้งมือกดเบาๆให้พอดีกับปากขวดนะคะ ก่อนจะกดขวดลงไปเราก็นำขวดลงไปจุ่มที่แป้งนวลก่อน กดขวดลงไปที่ตัวบัวลอยแบบเบามือนะคะ อาจจะหมุนขวดเล็กน้อย เวลาแกะจะได้ออกง่ายๆค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับบัวลอยรูปเห็ดค่ะ น่ารักน่าทานด้วยนะคะ จากนั้นเราก็นำหม้อน้ำค่ะขึ้นตั้งไฟด้วยไฟแรงรอให้เขาเดือดเลยนะคะ แล้วก็ที่เตรียมอีกอย่างหนึ่งค่ะสำคัญมากๆก็คือน้ำเย็นจัดๆเลยนะคะ พอน้ำเดือดเราก็ลดไฟลงค่ะ ไม่ต้องให้เขาเดือดพล่านนะคะ แค่เดือดแบบนี้ก็พอค่ะ จากนั้นก็นำบัวลอยลงไปต้มเลยนะคะ สักพักหนึ่งเขาก็จะลอยขึ้นมาค่ะ ก็แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ สำหรับบัวลอยอะโวคาโดเขาสุกง่ายมากๆนะคะ ให้เขาลอยขึ้นประมาณสักครึ่งนาทีหรือ1นาทีก็ตักออกได้เลยค่ะ ถ้านานกว่านั้นเดี๋ยวเขาจะเปื่อยนะคะ เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ น้ำแข็งนี่ละลายไปหมดแล้วนะคะ แต่น้ำยังเย็นจัดอยู่ค่ะ ก็จะช่วยให้บัวลอยนี้เซ็ตตัวเขาจะไม่เปื่อยยุ่ยแล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ นมสดเพิ่งออกจากตู้เย็นเย็นฉ่ำๆเลยนะคะ เวลาตักบัวลอยออกจากน้ำก็ให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็เติมนมสดลงไปค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมรสชาติกันค่ะว่าบัวลอยอะโวคาโดนมสดรสชาติเขาจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับรสชาติของบัวลอยอะโวคาโดนมสดนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ละมุนลิ้นแล้วก็นุ่มมากๆด้วยค่ะ ก็อยากให้ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองติดใจแน่นอนค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ